สวัสดีครับ เกษตรหลังบ้านครับ วันนี้เราจะพามาชม ต้นฝรั่งไส้แดงนะครับ ที่เราปลูกกันไว้นะครับ ไว้ไว้ทานเองนะฮะ นี่ ดูครับโตดีมากนะครับเลยปลูกได้แค่ สามเดือนเองครับเนี่ยที่ซื้อมานะฮะ มีออกลูกด้วยออกดอกด้วยครับแต่ยังไม่ค่อยติดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแตงโม ครับแตงโม ครับ ครับแตงโมลูกก็จะติดอยู่เหมือนกัน นี่ ลูกเล็กๆนะฮะ เริ่มออกนะฮะสามเดือน ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ เอาไว้ทานเองนะฮะ ตัวนี้ก็หงเป่าสือนะฮะ ตัวนี้ติดลูกแล้วแต่ว่ามันก็สลัดก่อนนะมันยังไม่สมบูรณ์นะฮะ จะเป็น ลักษณะ ของหงเป่าสือนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงปีนะครับ ถ้าแตงโมก็จะติดอยู่นะฮะอย่างเงี้ย แตงโมหรือชีกัวปาร่านะครับเนี่ย ยังเล็กอยู่นะครับเราจะลองห่อไว้สักสองสามลูกนะครับต้นยังเล็ก ฮะ ตัวนี้หงเป่าสือนะครับก็จะสลัดเหมือนกันนะครับเนี่ย ลูกก็จะหล่นหมดนะฮะ ตัวนี้ก็คือ เปิ้ลหงมี่นะฮะนี่ กำลัง เป็นลูกเล็กๆครับ นี่ หงเป่าสือนะครับนี่ นี่มีลูกแล้วครับเนี่ย มีต้นหนึ่งที่ผมซื้อมามันติดลูกอย่างเงี้ยครับ หงเป่าสือตอนนี้ก็กำลัง มันโตแล้วเดี๋ยวจะพามาชิมกันฮะลูกแรกของ ฝรั่งที่เราปลูกเองนะครับพี่น้อง นี่ ฮะมันติดมาเท่าประมาณเหรียญสิบนะฮะ ตอนนี้มันก็ นี่ หน้าฝนครับเลยยังไม่ได้ เคลียร์พื้นที่นะครับ นี่ นะฮะ ฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือครับ อืม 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 เดี๋ยวจะพามาชิมกันครับ ฝรั่งไส้แดงลูกแรกของเรานะฮะ ปลูกแค่สามเดือนนะฮะ อันนี้เป็นหน้าฝนมันรกหน่อยเนี่ยฮะมันติดมาเท่าเหรียญสิบใช่ไหมฮะ อย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เรามาลองกันหน่อย ผ่าเหมือนใน คนก็ผ่ากันกลัวเป็นลูก ปุ๊บ โอ้นี่ นี่ นี่ครับเป็นสีแดง หงเป่าสือลูกแรกครับผมผมเพิ่งเคยทานนะผมยังไม่เคยทานนะฮะเนี่ย สีแดงเลยครับเนี่ยกำลังได้ที่เลยฮะแต่ว่า จริงก็ควรจะให้ แก่กว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ลูกแรกนะครับ ซื้อมาสามเดือนนะฮะติดผลเท่าเหรียญสิบมาด้วยไง ก็เลยได้ทานเลยลูกแรกไม่ได้ห่อนะครับเนี่ย แดง อืม ขนาดแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังหวานขนาดนี้เลยครับเนี่ย โอ้โหรู้สึก ฟิน อืม อืม ครับ ลักษณะการปลูกก็จะนะฮะ ปลูกผสมเลยฮะอยู่ข้างๆน้อยนา ครับอันนี้ก็เฟิ่นหงมี่นะฮะมีลูก นี่ครับ เฟิ่นหงมี่เหมือนกันขึ้นง่ายฮะเนี่ย อืมมีลูกอยู่ ผมก็ปลูก รวมๆกันไปฮะอยู่ข้างๆ ข้างๆกับผักหวานนะฮะผักหวานตอนนี้หน้านี้กำลังยอดอวบเลยครับเนี่ย ปลูกแซมกันไปครับพื้นที่น้อยนะครับอืม โอ้โหปลูก ฝรั่งไส้แดงนะครับ ติดลูกมาเท่าประมาณเนี้ยฮะ แล้วอีกสามเดือนเนี่ยก็ผมได้ทานนะครับเนี่ยคือลูกนี้นะฮะ ข้างในสีแดงเลยครับแฮปปี้มากเลยครับเนี่ย ซื้อมาก็ขนาดขนาดนี้นะฮะติดต้นมานะฮะ แล้วนี่ฮะ ได้ทานแล้วโอเค เยี่ยมมากนะครับ ขอบคุณครับถ้าใครอยากปลูกใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับฝรั่งไส้แดงเฟิ่นหงมี่ หงเป่าสือแตงโมหรือชีโกปารานะครับ นะฮะเราก็จะปลูก ที่ผมปลูกนี่ประมาณยี่สิบกว่าต้นฮะเอาไว้ทานมี หลายๆอย่างรวมกันไปครับ กันเบื่อเผื่อบางทีอยากกินพันนั้นพันนี้อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เกษตรกรมือใหม่น้อยๆ <laughs> ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ